มานะครับทุกคนครับวันนี้เราจะเอาท่าไม้กวาดลองไปจีบสาวในโซนดูนะทุกคนนะแล้วหลังจากนั้นเราจะ นี่นะครับผมแล้วค่อยเป็นท่าปักธงนะครับมาดูกันว่าเราจะจีบสาวในโซนติดกันหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ถ้าเรียกว่าโซนเนี่ยมีคนรู้จักไหมพี่
น่าจะไม่มีนะเขาทุกวันนี้เขาเรียกเข้าย่านเข้าย่านกันหมดแล้ว
โอ้โหอ่ะพี่ขอถามคนดูหน่อยคนดูเรียกว่าเข้าย่านคนชิลหรือว่าเข้าโซนฟรีสไตล์อะไรเงี้ยทุกคนเรียกแบบไหนกันตอนนี้เราไปแต่งตัวเป็นบอทก่อนพี่แต่งตัวเอ้ยไม่ต้องถึงขั้นบอทหรอกแต่งตัวแบบว่าไม่ต้องเติมเยอะนะพี่ นี่คือเซตของพี่นะครับผมเป็นเซตการแต่งตัวงบ 1,000 เพชรของพี่กี่เพชรชุดเนี้ยว่าไป
ชุดนี้ไม่ค่อยแพงครับมันมีแบบขายในร้านค้าครับประมาณพันกว่าเพชรนี่แหละครับ
นะครับก็เราแต่งในงบ1,000 เพชรนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับผมฝากคนดูกดไลค์ด้วยเดี๋ยวเราเปลี่ยนแบบกันแป๊บนี่นะครับทุกคนโอ้โหอันนี้เป็นของแฟนมีตเปล่าวะพี่ใครจำแบบนี้ได้ฝากกดไลค์ให้พี่หน่อยนะทุกคนเนี่ยสมัยผมอะเขาบันไดแห่งความรักเนี่ยเขาจีบกันตรงเนี้ยเนี่ยเขาจีบกันบนนี้แหละ
ใช่หรอ ไม่แสดงว่าพี่มาไม่ทันนะเนี่ยตอนนี้ที่เล่นมันไม่มีแบบนี้นะเนี่ย
ก็ เอาดีๆคุณตำนานกับผมนะครับคุณมาไม่ทันได้ไงเนี่ยเวลาเราเข้าเกมมันจะมาตรงนี้แหละนะมันจะชอบทำบั๊กกันแถวๆเนี้ยอย่าโคตรคิดถึงเลยครับเนี่ยไปหาดูคลิปจีบสาวในโซนเก่าๆพี่ได้นะทุกคนจีบอยู่มุมเนี้ยเยอะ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 อยู่เยอะอยู่อ่ะเดี๋ยวเราลองกวาดไม้กวาดแล้วก็ปักธงพร้อมกันเด้นี่นะครับเราจะแบบเข้าโซนไปกวาดไม้กวาดอะไรเงี้ยก่อนนะเพื่อนๆคนดูจากนั้นเราก็จะปักธงใช่ไหมพี่
เราเป็นผู้เล่น
ในแบบเนี้ยเพื่อนๆมาดูว่าเราจะแบบหาสาวมายืนหน้าตี้ได้หรือไม่ถ้าเราแบบเอาสาวมาอยู่หน้าตี้เปิดวาร์ปได้เท่ากับภารกิจเราเสร็จสมบูรณ์นะพี่ จะหาว่าเราไม่กวาดประกวดเขาไปเนี่ยฟังทางนี้ครับใครอยากเป็นเพื่อนในเกมกับพี่ให้ทุกคนนะครับมาที่หน้าช่อง YouTube พี่เห็นคำว่าสมัครปะปึ๊บนะครับแค่น้องๆคนดูสมัครสมาชิก VIP วัดดวงก็ได้เป็นเพื่อนในเกมกับพี่นะหรือใครอยากเข้าแคนวัดดวงแบบไม่ต้องเทสนะครับสมัคร VIP วัดดวงดิวะ วันนี้มาทำความสะอาดในโซนฟรีสไตล์นะครับผมแต่ผมต้องแต่งตัวเป็นพนักงานรัฐว่ะพี่แปมวัดดวงไม่แรงน้อยอ่ะก็ที่พี่แรงน้อยเพราะพี่รอแบกแรงน้องไงไปกับพี่เป้าสนใจพี่แบกหน่อยไหมอ่ะคนตลกของเราเนี่ยเปิดไมค์ได้ไหมครับรายการอะไรดีวะหาเปิดวาร์ปสาวในย่านคนชิล
จริงๆอ่ะมันควรเป็นแชทโลกเว้ย
เดี๋ยวเราไปสุ่มแชทโลกดีกว่าน้องนุจีราเนี่ยหนูไม่สนใจเปิดไมค์พี่แบกหน่อยหรอสนใจไหมคะสาวสาวคนไหนเปิดไมค์แบกฟรีครับผมโอ้ยหิวข้าวว่ะลุงดึกแล้วหิวข้าวผัดอ่ะผมอยากกินข้าวผัดอะไรเงี้ย หิวป่ะหิวป่ะ ขอบคุณครับ FC ขอบคุณครับ FC ตามหาสาวช่วยพี่หน่อยดิมาทำการบ้านส่งครูอ่ะเขาให้เปิดวาร์ปสาวในย่านคนชิวอ่ะน้องกวาดไหมกวาดทั้งคลิปไม่เป็นไรอ่ะคลิปเนี้ย
เปลี่ยนแบบด้วยนะ
เดี๋ยวเราเจอละสวัสดีครับเตงสนใจเปิดวาร์ปหน่อยไหม
เดี๋ยวอันนี้มันบอทอันนี้มันบอท
เนี่ยเปิดวาร์ปสาวคนนั้นเลยระวังนะครับหัวใจผมหล่นอยู่แถวนี้ระวังด้วยระวังด้วยอ่ะลุงออกมาเลยลุง ออกหน่อยครับออกหน่อยครับผู้ชายในห้องอ่ะผมจะเล่นกับสาวผมจะเล่นกับน้องดาวเนี่ยผมมาจากองค์กรพัฒนาความน่ารักของผู้คนขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ1 วัน
เหมือนคุณอะที่เล่นในคอมอะ
ทำไมนะหนูจะแบกแรงพี่หรอ
หรือว่าจะ
เฮ้ยไม่ เออถ้าจะแบกอะแบกขึ้นเล่นโกแน่นอนเอาไหมล่ะ
ได้ครับใครเป็นหัวทีมเนี่ยอันนี้เพื่อนเธอเหรอในตี้น่ะสองคนน่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
เพื่อนหรือแฟนเนี่ยในตี้น่ะ
ไม่มันมาเหมือนพี่น่ะพี่มายังไง
พี่ตามเสียงหัวใจมาครับ
โหแบบนี้สาว
เอา ใครมาอีกเนี่ย
พี่วันแบบนี้น่าสาวจะติดเยอะอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ย
ลุงเอาไหมแอคไหมแอคดิแอคดิลุงแอคดิลุงแอคดิ
เฮ้ยบอกพี่ได้ยินหนูไหมเนี่ย
ดาวว่าไงเรายังไม่ได้พูดเลยอันนี้เราชื่อดาวเหรอ
ใช่
ดาวดูไล่ ดูไล่
ใช่จะบอกว่าไลน์แต่หนูจะเขียนว่าไลน์
ไอหัวชมพูเนี่ยทำไมแอคเยอะจังครับตั้งแต่เข้าทีมมาเนี่ย
อยากด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครแอคนะครับว่าไงนะครับ
นายแอคทำไมวะ
นายเข้ามาหาน้องดาวทำไมอะนายน้องดาวเป็นของเรานั้นนาย
เอ้าเขาบอกโสดครับ
ใช่เหรอดาวทำไมดาวทำอย่างเงี้ย
เธอเพื่อนเธอเหรอเอาเงียบเลยบัดเนี่ยนี่ปิดไมค์แบบนี้แฟนมาเนี่ยปิดไมค์โหเธอปิดไมค์เลยเหรอวะนี่เราใจสั่นนะแบบเนี้ย
บอกแฟนเธอมาหนึ่งหนึ่งกับเราหรือเปล่าถ้าแพ้เธอเป็นแฟนแอมวัดดวงเขาไหม
จริงๆเราแบกเธอได้นะเธออยากเล่นอะไรเราเล่นได้หมดนะชุดนี้เราชอบเลยชุดเนี้ยโอ้โห คุณมาแล้วเขาไม่ค่อยพูดเลยครับเขาไม่อยากคุยกับคุณนะครับคุณเข้ามาพูดจาอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอกครับคือเขา
ทีแรกเขาเปิดไมค์คุยกับผมอยู่นะคุณเข้ามาเนี่ยเขาปิดไมค์เลยน้องดาวว่าไงครับให้พี่จัดมันเลยไหมเนี่ย
คุย
ไอหัวชมพูน่ะมันพูดเยอะละให้พี่จัดการมันเลยไหมแอคเยอะครับคุณมาแอคท่าเหรอครับคุณมาแอคท่าตามผมหมอผมถามหน่อยนะกวาดทำไมวะกวาดทำไมน้องดาวน้องดาวอันนี้พี่ให้ครับ
ผมไม่ได้
เกมค้างสวัสดีครับสวยๆได้เพื่อนพี่แบกบ้าง
กดได้เหรอ
สวัสดี
กดได้นะถ้าจะกดอ่ะสนใจไหมครับ
กดเลยนะ
ได้ครับเอางี้ดีกว่าครับอุ้ยผมค้างน้องไม่ต้องให้พี่เข้าไปแบกหรอกน้องแจกวาร์ปมาเลย
วาร์ปขอวาร์ปคนไหน
เพราะว่าคนที่เปิดไมค์นี่แหละครับ
เอาวาร์ปคนพูดมาก่อนเสื้อสีแดง
เอางี้เอาเธอมาเลยเราพร้อมค้นหาละเธอพูดมาเลยวาร์ปอะไร
T 6ตัว X แล้วก็ A 6ตัว
เอาดีๆมีใครตั้งแบบนี้ด้วย
นี่เรา
โอ้โหเจออะไรครับมันไม่มี เฮ้ยแล้วเธอชวนเรามาได้ไงนี่
ไม่บอกอันนี้ทำอะไรอ่ะจีบสาวในเกมเหรอ
ไม่ใช่ครับเรามาเป็นหน่วยงานพัฒนาความน่ารัก1 วันถือว่าเราสำเร็จนะถือว่าเราสำเร็จนะเนี่ยเราได้วาร์ปมา
น้อง ถือว่าเราผ่านเราผ่านเราผ่านคนเราผ่าน
ได้ครับคนดูไปหาเองคนดูไปหาเองอ่ะแจกวาร์ปไปแล้วนะครับไปหาเองไปเข้าโซนกันเลยพี่สวัสดีครับขออนุญาตนั่งข้างๆนะมา
ได้ค่ะ
วันนี้ผมมาพัฒนาความน่ารักของผู้คน
จริงเหรอ
ใช่ครับเอาเธอมีแฟนแล้วเหรอ
ไม่ ฉันเหรอ
เธอมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ไม่มี
ถ้าเธออยากน่ารักกว่านี้เธอต้องโสดนะนี่เราบอกเฉยๆไปกวาดไปกวาดไป
ก็ในเกมฉันมั่วๆอะ
อ๋อเธอโสดเหรอครับ
โสดค่ะ
อ๋อเรา
โสดเจ้า
อุ้ยสาวเหนือเหรอครับ
เฮ้ยแถวเหนือว่ะ
โอแม่สาวลาว
สาวลาว
เออ
เธอพูดได้เหรอไหนลองพูดดิ
ภาษาลาวละ
สบายดี สบายดี
สบายดี
เจ้าเว้ายังเจ้าเว้าลาวยัง
ใครเว้าลาว
เฮ้ยเราชอบคนลาวเราชอบสาวลาว
นี่ ชอบจริงใช่ไหม
แมน
เจ้ามาคนลาวบ่
แมนเฮายังบ่เคยไปเที่ยวลาวเลยเธอคนลาวจริงไหม
จริงสัญชาติลาว
อ๋องั้นเราไม่ต้องคุยกันหรอกเราแต่งกันเลยดีกว่าปะเดี๋ยวเรา
เอา
add เพื่อนไปได้แล้วเดี๋ยวเราส่งบัตรแต่งงานไปนะออกเลยลุงออกเลยลุงเดี๋ยวผมจะชวนพี่มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวคลิปนี้อย่าให้น้องปิมมี่รู้นะคนดูพี่จะขอเขาแต่งงาน
เออโอเคครับ
มาแล้วบอก
แน่
อันนี้เพื่อนเจ้าบ่าวเฮาเองนะของฝั่งเฮาเองนะคนเนี้ยน้องชื่ออะไรนะคะ
ดอกรัก
โอ้ยดอกรัก
อืม
เธอจะรับคำขอแต่งงานเราไหมครับ
ไม่ไม่
เอาถือรับดิทำไมเธอจะให้ภารกิจเราอะไรครับเธอตรงสเปคเราแต่งเลยไม่ต้องคุยกันหรอก
จริงเหรอโกหกหรือเปล่า
เอาพูดจริงเนี่ยพูดจริงเนี่ย
ยังไม่อยากแต่งในเกมเลยอ่ะ
หรอเธอไม่อยากแต่งกับเราหรอคนไหนวะที่มันได้ใจเธอบอกเรามาดิมันเป็นหน้าตายังไงมันจะมีเขาแดงๆไหมหน้ากากแดงๆเสื้อแดงๆเกงส้มๆไหมคนนั้นปะ
มาหลอก
ไม่มันไม่มีหน้ากากแบบนั้นมันหน้าตาหล่อมาก
มันเขายาวไหมมีเขาไหมหัวสีขาวหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่ไม่มีไม่มีเหมือนเธอ
อ๋อไม่ชอบใส่รองเท้าหรือเปล่า
เขาใส่รองเท้าผ้าใบเลยสีขาวโจรมาเลย
โอ้ เธอรับ add เราทำไมวะเธอรับ
เฮ้ย
add เราทำไม
เอาก็เธอบอกให้รับอ่ะ
ก็เราจะมาแต่งงานกันเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ยังไม่อยากแต่ง
โอ้ เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าถ้าเธอไม่แต่งกับเราในเกมเฟซเธอชื่ออะไร
ชื่อแบบนี้ไง
อ๋อพี่
อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้มามาเดี๋ยวพิมพ์ให้มา
เว้ยเดี๋ยวเรา add ไปแป๊บนึงก่อนเราจะแต่งงานกันเนี่ยเธออายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ไม่บอกเธอบอกก่อน
อ่ะเพื่อนบอกไปดิอายุเท่าไหร่แล้ว
อ่าเฮาอายุ22
ไม่อายุเราต่างกันเกินไป
โอ้เธอเท่าไหร่นั้นเธอเท่าไหร่
เอา
ไม่บอก
เราคุยกันไม่ได้แล้วนะแบบนี้เราคุยกันไม่ได้แล้วนะแบบนี้
มีคำสัญญาเลย
เรา
เราคุยกันไม่ได้แล้ว
มีคำสัญญามีคำสัญญา
เรายังเด็ก เราต่ำกว่า15 ปี
โอ้ไปละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเขามาทำคอนเทนต์มาทำคอนเทนต์อ่ะเดี๋ยวพี่ส่งของรางวัลให้นะเป็นแบบไอ้นี่นะเป็นคำปลอบใจเด้อ
นี่ พี่ผมเองครับพี่ผมเองเนี่ยพี่ผมเองครับตามกวาดล้าง
โอเคครับ
ตามเช็ดให้พี่เอง
ส่งแล้วส่งแล้วไปเจอกันครับสวัสดีครับสบายดีสบายดีสวัสดีครับ
ดีมากครับพี่ชายที่ตาม
อ่ะเรียบร้อย
กวาดล้างกวาดงานให้ผม